คนด้วยนะครับ คือ เนื่องจากว่าที่แรกกับผมอัดคลิปสุ่มไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะฮะตอนนี้ไฟล์หายไปเลยนะครับ ไฟล์คลิปนั้นนะ คือผมสุ่มเนี่ย แล้วดันไปเจอ skin bug ครับทุกคน นะครับ นี่ Flaming School ของ SKS อันนี้คือผมได้มากิจกรรม ฟรี กดไปเรื่อยๆอ่ะ มันเหมือนกันครับ ไม่เปลี่ยนครับ คือมันเป็น skin bug 2 skin แล้วประดับบารมีอยู่ใน ID ผมได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 อันสักตาหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคครับก็ จะมาชี้แจงนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยคอปบ้าผมอัพเป็นเลเวล 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็หวังว่าสิ้นปีหน้านะครับ ปี 65 เนี่ย 31 ธันวาคม 65 เนี่ย ผมก็จะอัพถึงเลเวล 7 นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ นะ Battle Royale 1 ล้านตา เอ้ย100 ตา ไม่ใช่1 ล้านตาบ้าอะไรล่ะ แหมนะ คือผม จะบอกว่าเอาจริงๆผมก็ มีเวลานะครับ ประมาณเดือนครึ่ง และประมาณเดือนครึ่งเนี่ย ผมวันวันเนี่ยผมก็จะเล่นมากเล่นน้อยขึ้นอยู่กับเวลาที่ผมมีนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะขึ้น rank แดงนั้นหรือเปล่า แต่ผมไม่หวังนะครับ ผมหวังแค่ rank Diamond เท่านั้นแหละ นะ เพราะว่า rank Diamond เอ้ Diamond ที่ผมขึ้นมาได้ใน Battle Royale ก็ประมาณ 40 เกือบ 50 ตานะฮะ ก็ลองดูว่า ในซีซั่นล่าสุดเนี่ย ผมเล่นมาเนี่ยก็ลดมา2ตาเองนะ ดาวลดมา2ตานะ จากการที่ผมคำนวณไว้อะนะฮะ เพราะว่าโดนตุ๋ย โอ้ยใจเย็นสิ ตายก็ตายเลย เอายิงยิงยิง นะฮะ ก็สุ่มแชทโลกมาเจอห้อง 4v4 นะครับนะ น่าจะมีแรงโก 1 โก 3 นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูก่อน โอ้โห โก 4 ด้วย ชิบหายแล้วท่านี้ต้อง เล่นสุดฝีมือละ นะ คลิปนี้ ถ้าผม เล่นไม่พอก็เล่น ไม่ดีพอก็ขออภัยอย่างแรงนะครับ นะ คือโคตรเสียใจเลยฮะโธ่ คืออัดคลิปสุ่ม skin ปืนแล้วดันไฟล์ MPA วิดีโอนั้นนะหายไปเลยอ่ะ ไปกับตาเลยฮะ คือผมกำลังอัดอยู่ดีๆแหละ จะ stop อยู่แล้ว เอ้ยไม่ได้ stop หรอก เฮ้ย แตก <laughs> ไม่ทันไรก็ตายซะแล้ว <laughs> โอ้โห ตายกู เมื่อกี้เขายิงหัวฮะ ทีแรกผมก็จะยิงแล้วด้วย เอาแล้วเอาวะ ดีเซิร์ต ดีเซิร์ต เออ นั่นแหละ ทำหวังเพื่อประเทศชาติ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย หวังเพื่อประเทศชาติ เอาฮะ เอาไงครับ M60 M60 นี่ตก meta แล้วนะครับ meta ของ อินเดียนะกับไต้หวันนะ แต่ meta ประเทศในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย ก็ยังฮอตกันอยู่นะสำหรับใครเป็น main M60 นะ แต่ผมยังจะให้อยู่ rank ประมาณ rank F อยู่นะใน Battle Royale นะฮะ เฮ้ย นิดเดียว 2-0 ฮะ คือผม เอาจริงอะผมจะบอกความลับให้ก็คือผมอะเอา จริงนะ ต้องโชว์ซะแล้วแหละยัง เอ๊ะเอาอะไรดีวะ XM8 ก็ได้ น่าจะเล่น XM8 ได้อยู่อะตอนนี้ เล่นเจาะ damage เอา แต่ถามว่าจริงๆอะความลับที่ผมมาบอกก็คือ ส่วนใหญ่ที่ผม เล่นน่ะถ้าตาไหนแพ้ก็แพ้ไปเลยนะ คือก็เอาอะนะ ทำเพื่อคนดูขนาดไหนอะ แทบไม่มีเวลาว่างอะครับช่วงนี้อยู่ม.ปลายแล้วงานก็ต้องเยอะนะครับใครที่จะมาต่อสายสามัญก็เตรียมตัวใจเตรียมใจให้พร้อมเอ้ามีคนดาวแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย โอ้แล้วก็ไม่บอก เดี๋ยวก็ไม่บอกแล้วก็ไม่บอกฮะแล้วก็ไม่บอก โอ้มีคนใช้กัน8 Evo สายฟ้าด้วยฮะ เมื่อกี้มันขึ้นสัญลักษณ์แดงมีคนขึ้นสัญลักษณ์แดงเก็บของทำไมครับเก็บของทำไมครับนี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับซ้ำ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  เหมือนเขาจะเห็นนะ เราต้อง ลงไปดีกว่าตอนนี้มีโคโน่อยู่ไม่ต้องกลัว เอา ลงไป เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเอ้าโอ้โห เกิดแบบนี้ ก็ได้ครับฮะ โอ้โคตรท้อเลยว่ะ มาละได้เวลาซื้อปืน เขาได้โชว์ฆ่าคนไหมนะฮะ วันวันทำอะไรฮะวันวัน วันวันจะเน็ตปิง999ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ มันแน่นอน999ครับ โอ้โหห่วย <laughs> นะคือคลิปที่ผมสุ่มนะครับผมร้องเพลงเลยนะ ก็เป็นเพลงเนี่ยยุทธภพบาปเหล่าลายใครบางคนที่คิดไม่ซื่อทำให้เขาทำกันแบบนี้เพราะเขาคือ คนรับจ้าง แต่เวลาบุกฐานครับ สเต็ปแรงครับสเต็ปผมฮะ เฮ้ยชนะปะนี่ เอาล้มหนึ่งฮะ มีไหมไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวส่องสอดแนมขึ้นข้างบนหน่อยฮะ ไอวอลก็ซื้อไม่ทันนะฮะเนื่องจากว่าไม่รู้โอ้โหชุบไปแล้วด้วยหายแล้ว มึงอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเฮ้ย ได้กูลงไปชาร์จถึงที่เลยดีกว่ามา หนีไหมให้โอกาสหนีเร็วผมให้โอกาสหนีแล้วนะโดนไปแล้ว22นัดฮะ22 damage ตั้งโคโน่เปิดโคโน่แอคหนึ่งที ไม่มีคนเห็นอยู่ทางซ้ายแน่นอนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้โห แพ้แน่นอนฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจ โอ้ย โอเค MVP จะเป็นของใครนะฮะ เดี๋ยวดูกันฮะ โดนกดยับมา 4-0 เลยนะฮะ ถ้าทำ 4v4 100ตายยังไงผมก็ไม่ขึ้นแรงแดงเอาง่าย MVP ซึ่งได้แก่คนนี้นั่นเองนะฮะโอ้โห ฆ่าไป4คนเราฆ่าได้แค่คนเดียวนะฮะ โอเคครับสำหรับสกอร์เกมนี้นะครับฆ่าไป1 kill โลโหและดาวก็ลดไปอีกแล้วนะฮะ แม่อยู่โก2ดีๆดาวตกซะงั้นนะฮะ โอเคฮะค่า1 kill damage 576นะฮะสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเฮ้ยนึกว่าผมเป็นคนดังใช่ไหมเนี่ยกดไลค์ตั้งเยอะเลยขอบคุณมากนะครับ นะแล้วลาก่อนครับสวัสดีครับ